อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เป๊ปชี้โรดี้สำนึกหลังโดนไล่ในเกมสยบฟอเรสต์ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่แมนซิตี้เผยโรดี้เอ่ยปากขอโทษแล้ว หลังได้ใบแดงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านคว่ำฟอเรสต์ 2-0 โดยกองกลางทีมชาติสเปนจะรับโทษแบน 3 นัด โรดี้ระเบิดอารมณ์บีบคอมอร์แกนกิฟไว้ตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง และได้ใบแดงทันที ซึ่งแม้สุดท้ายแล้วแมนซิตี้จะเอาชนะฟอเรสต์ได้ 2-0 จาก 2 ประตูในครึ่งแรกที่ฟิลโฟเดนและเออร์ลิงฮาแลนด์ส่งบอลปะทะตะข่ายได้ แต่เป๊ปเผย ดาวเตะเลือดสเปนกล่าวขอโทษแล้ว เราเล่นในครึ่งแรกได้อย่างยอดเยี่ยม ครึ่งหลังเรามีความยืดหยุ่น เราทำงานของเราได้สำเร็จจากแนวทางการเล่นของเรา เราอยากจะบอกว่าเราเล่น 10-11 คนนานถึง 51 หรือ 52 นาที ดังนั้นมันจึงไม่ง่าย แต่เราเล่นกันได้อย่างวิเศษ ผมคิดว่าเราเล่นกันในครึ่งแรกได้อย่างน่าทึ่งกับทีมที่เล่นด้วยยาก และมีความแข็งแกร่งตลอดทั้งความเร็วในแดนหน้า และตอนนี้เราได้ฟื้นร่างกายก่อนลงสนามเกมต่อไป เมื่อถูกถามถึงใบแดงที่โรดี้ได้รับ เป๊ปเอ่ยว่าลูกทีมกล่าวขอโทษแล้ว เขาทำมันลงไปเขาขอโทษแล้ว เขากล่าวขอโทษ โรดี้ต้องควบคุมอารมณ์ของเขา เขาสามารถได้รับใบเหลืองได้ แต่โรดี้ไม่ควรทำให้ตัวเองได้ใบแดง ผมไม่ได้ลงไปเล่นด้วย นักเตะในสนามต้องควบคุมอารมณ์ตัวเอง นอกจากนี้เป๊ปยังกล่าวยกย่องแฟนบอลเช่นกัน ที่เป็นกำลังใจให้นักเตะอย่างดี หลังทีมเหลือผู้เล่นแค่ 10 คนจนสามารถคว้าชัยชนะได้ พวกเขาเห็นว่าเราไม่ได้เกียจค้าน พวกเขาเห็นว่าเราทำทุกอย่างเพื่อรักษาสกอร์ด้วยความเยือกเย็นในครึ่งหลัง แฟนบอลมีส่วนเกี่ยวข้อง และพวกเขาทำให้นักเตะมีพละกำลังในตอนที่พวกเขาเหนื่อย ฟิลโฟเดนยืนยันภูมิใจกับทีมที่ต้องต่อสู้ด้วยตัวผู้เล่น 10 คนในครึ่งหลัง ระหว่างเกมที่เปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ 2-0 แมนซิตี้มาได้ 2 ประตูรวดตั้งแต่ช่วงต้นเกมจากฟิลโฟเดนและเออร์ลิงฮาแลนด์ อย่างไรก็ตามพวกเขาเล่นครึ่งหลังได้เพียงนาทีเดียวก็ต้องเหลือ 10 คน หลังโรดี้ไปควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ บีบคอมอร์แกนกิฟไว้ แต่ว่าแมนซิตี้ยังรักษาสกอร์นำนั้นเอาไว้ได้ ก่อนจบเกมด้วยชัยชนะ 2 ลูกดังกล่าว มันน่าพอใจกับฟอร์มการเล่น ผมคิดว่าครึ่งแรกมันยอดเยี่ยมมาก นอกเหนือจากช่วง 10 นาทีสุดท้าย ผมคิดว่าพวกเขาสร้างปัญหาให้เราได้นิดหน่อยเท่านั้น ครึ่งหลังไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวัง เพราะโรดี้โดนใบแดงค่อนข้างเร็ว มันไม่เหมาะเลย แต่เราก็แสดงเห็นด้านที่แตกต่างออกไปในวันนี้ถึงการยืนหยัด และใช่ ผมก็ภูมิใจกับมัน เป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้กล่าวชื่นชมความยืดหยุ่นในการเล่นครึ่งหลังของแข้งแมนซิตี้ที่ต้องลงเล่นด้วยนักเตะแค่10คน ระหว่างเกมที่เอาชนะฟอเรสต์ 2-0 เรือใบมาได้2ประตูเร็วตั้งแต่ช่วงต้นเกมจากฟิลโฟเดนและเออร์ลิงฮาแลนด์อย่างไรก็ตามพวกเขาเล่นครึ่งหลังได้เพียงนาทีเดียวก็ต้องมาเหลือ10คน หลังโรดี้เออร์นันเดสไปควบคุมอารมณ์ไม่อยู่บีบคอมอร์แกนกิฟไว้ แต่แมนซิตี้ก็ยังรักษาสกอร์นำนั้นเอาไว้ได้และจบเกมด้วยชัยชนะ2ลูกจากนัดดังกล่าว มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมในครึ่งแรก ครึ่งหลังมันยอดเยี่ยมสำหรับความยืดหยุ่นและการทำงานของเรา ผมจะบอกว่า 51 หรือ 52 นาทีที่ต้องเล่น 10 คน มันไม่ง่ายเลย แต่เราก็ยอดเยี่ยมมาก ผมคิดว่าวิธีที่เราเล่นในครึ่งแรกมันน่าทึ่ง ในการเจอกับทีมที่ยากในด้านสภาพร่างกายกับความเร็วที่พวกเขามีในแดนหน้า ดังนั้นเราจะฟื้นตัวสำหรับเกมถัดไป คริสเตียน นอร์การ์ดกองกลางกัปตันทีมเบรนท์ฟอร์ดยอมรับว่าทีมของตนล้มเหลวในการเล่นขั้นพื้นฐาน จนนำไปสู่การแพ้เอเวอร์ตันคาบ้าน 1-3 ทีมตราผึ้งโชว์ฟอร์มได้น่าชื่นชมตลอด 5 นัดที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีก แต่พวกเขาก็มีผลงานในบ้านที่แข็งแกร่ง แต่เกมล่าสุดกลับมาแพ้ทีมท้ายตารางอย่างเอเวอร์ตัน ซึ่งเป็นการแพ้เกมเหย้าในลีกนัดแรกนับตั้งแต่เดือนเมษา เราค่อนข้างพอใจกับฟอร์มของเราในฤดูกาลนี้ นี่เป็นฟอร์มที่แย่ที่สุดของเรา มันยากจะอธิบาย เราพยายามดิ้นรนเพื่อทำความเข้าใจกับพื้นฐาน การสื่อสาร การจัดระเบียบอะไรพวกนั้น เราน่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ง่ายๆ มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ มันเป็นเรื่องของทีม คุณต้องเรียกร้องจากตัวเองมากกว่านี้ วันนี้เราทำพื้นฐานนั้นล้มเหลว